สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้แล้วก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกับในเกม BleachBraveSouls ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของประกาศตู้กาชาใหม่กันนะครับตู้กาชาล่าสุดที่จะมากันในท้ายเดือนนี้นะครับก็คือตู้กาชาเทศกาลนะครับ เทศกาล Lunar New Year Summon นะครับก็ผมเรียกเป็นเทศกาลตรุษจีนแล้วกันนะครับก็น่าจะเป็นตู้ตรุษจีนตู้แรกเลย นะครับของเกมนี้ปกติไม่เคยเห็นนะครับตู้ตรุษจีน มีแค่กึ่งคล้ายก็คือไอ้ตู้โอลิมทอนะครับที่เป็นสามตัวอมวยนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ย น่าจะเรียกว่าตรุษจีนได้เลยมั้งเพราะว่า เขามาในช่วง จะตรุษจีนพอดีเลยนะครับทั้งสองตัวละครนะครับอมวยเล็กแล้วก็อมวยใหญ่นะครับ มัตสึโมโตะนะครับรันงิคุนะครับอมวยใหญ่กับคุจิเกะลูเคียนะครับหมวยเล็กนะครับทั้งสองตัวละครเป็นตัวละครใหม่ล่าสุด จากเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับเป็นตัวละครจากเทศกาลเนาะตามที่บอกไม่ใช่ตัวละคร limited อะไรทั้งสิ้นนะครับตัวละครเทศกาลเนี่ยก็ออกจากตั๋ว ได้แค่บางตั๋วนะครับจะเป็นพวกตั๋วพิเศษนะครับแต่ว่าตั๋วเบฟโซตั๋วทองไม่ออกนะครับอย่าเข้าใจผิดกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เคยมีประเด็นถกเถียงอยู่นะครับผมเคยโดนอยู่ว่าเฮ้ยพี่เทศกาลเขาก็ออกจากตั๋ว ไม่ไม่ใจเย็นก่อน เทศกาลเนี่ยออกจากตั๋วพิเศษตั๋วปกติเขาไม่ออกนะครับคุณเปิดเบฟโซห้าล้านใบให้ตายก็ไม่ออกนะครับเออ โอเคเข้าใจตรงกันแล้วเนาะสำหรับตัวละครเทศกาลนะครับ ตู้นี้นะครับจะมาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมบ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับ ก็ตู้นี้เนี่ยมีทั้งตู้หลักกับตู้แยกนะครับตามที่บอกว่าตู้หลักจะมาก่อนเนาะตู้หลักมาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมกราคม บ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับอยู่จนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ ก่อนบ่ายสองโมงนะครับพอบ่ายสองโมงปุ๊บ ตู้แยกก็จะมานะครับแต่ก่อนจะไปดูตู้แยกเราไปดูข้อมูล ตู้รวมกันก่อนนะครับสำหรับตู้รวมว่า ทำอะไรกันได้บ้างมีอะไรบ้างนะครับสำหรับตู้รวมนะครับก็จะมีตัวละครร่วมแจมเนี่ยเป็นตัวละครจาก เทศกาลหมดเลยนะครับก็เป็นโอลิมทอร์น่าจะชื่อภาคนี้นะครับผมจำชื่อภาคเขาไม่ได้ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็ขออภัย นะครับก็จะเป็นอิโนเอะคุคาคุแล้วก็เนลเลียนแล้วก็ตัวละครปีใหม่อย่างฮานาทาโร่ มายุริแล้วก็ลูเคียแล้วก็ตัวละครจากซัมเมอร์ไม่รู้ว่าหลุดมาได้ไง นะครับซัมเมอร์ก็อย่างเนมุนะครับ เออผมรู้แล้วว่าทำไมเขาหลุดมานะครับประเทศไทยร้อนนะครับตอนนี้ <laughs> ร้อนตับแตกเลยนะครับ <laughs> ก็ เทศกาลหมดเลยนะครับไม่ออกจากตั๋วปกติแน่นอนใครที่เปิดก็ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะออกจากตั๋วปกติให้คุณนะครับก็ไปกลัวตรงที่มันจะหลุด rate ให้คุณในอนาคตหรือว่าไปร่วมตู้อื่นๆหรือออกจากตั๋วพิเศษเช่นตั๋วหอคอยอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้เนี่ย ต่อให้มันไม่ออกจากตั๋ว Brave Soul ไม่ออกจากตั๋วทองก็จริงแต่ว่าเขายังมีในเรื่องของร่วมตู้ นะครับก็คือหลังตู้นั่นแหละเนาะแล้วก็หลุด rate หรือว่า ออกจากตั๋วพิเศษนะครับตัวพวกนี้มีสิทธิ์หมดเลยเนาะก็อยากให้โฟกัสหาแค่สองตัวละครนี้ก็พอสำหรับคนที่จะเปิดนะครับ ตัวละครในตู้นี้นะครับถามว่าดูดีไหมแต่ละตัวก็ใช้ได้นะครับอิโนเอะสาย auto ได้เหมือนกันนะครับเคยรีวิวแล้วสามารถไปดูได้เก่งเหมือนกันนะครับสายโจมตีปกติคุณต้องใส่คัมภีร์ให้เขาคุณจะเห็นพลังของเขาอย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็คุคาคุเคยอัดคลิปไว้อยู่แต่ว่ายังไม่ได้ลงนะครับก็คลิปดองนั่นแหละเนาะ รอวันที่จะลงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับชิบะคุคาคุตัวนี้เนี่ย ก็ใช้ได้นะครับแต่คุณต้องมีของที่ดีแล้วก็อัพคัมภีร์ให้เขาด้วยเขาเป็นสายโจมตีปกติที่โจมตีระยะใกล้ก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับแล้วก็เนเลียนเป็นสาย skill ก็เล่นได้ไม่มีปัญหา ฮานาทาโร่มายุริแล้วก็ลูเคียผมไม่เคยเล่นเขาแล้วก็ จำเขาไม่ได้นะครับไม่ได้ศึกษามานะครับก็เลยไม่มั่นใจว่าเก่งหรือเปล่าแต่ว่าจำได้ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย มายุริสังหารมนุษย์มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะอืมจำได้ว่าเขามีประโยชน์ในเรื่องหอคอยแล้วก็โบนัส ด้วยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นใจว่ามีโบนัส สงครามหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจเหมือนกันแต่น่าจะมีประโยชน์ในเรื่องของ killer นะครับแล้วก็เนมุริ ซัมเมอร์ตัวนี้ก็เก่งนะครับออก skill เร็วออก skill ดีนะครับแล้วก็แรงด้วยตัวนี้ถือว่าเก่งเลยนะครับผม ยกให้ดูดีสุด ในตัวละครร่วมแจมนะครับสำหรับเนมุนะครับมาแปลกกว่าเพื่อนเพราะว่าเป็นซัมเมอร์แต่ก็ดูดีสุดเลยนะครับ ส่วน สองตัวข้างบนเดี๋ยวเราจะไปพูดในเจาะประเด็นอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเรื่อง rate กันก่อนนะครับสำหรับตู้นี้เนี่ย rate กันได้ห้าดาวอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ทุก step นะครับ มีโอกาสได้ตรง rate ตรงไฮไลท์อยู่ที่ สี่จุดห้า แล้วก็หลุด rate อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับโดยรวมห้าดาวอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับไฮไลท์ก็คือเก้าตัวนี้ หลุด rate ก็คือตัวอื่นๆนอกจากตัวละครพวกนี้นะครับแล้วก็ตัวหลุด rate จะไม่ออกตัวละคร limited นะครับ The Movie Burn the Witch นิยายและก็สงครามเลือดพันปีไม่ออกนะจ๊ะ เออ เอาละเรามาดูเรื่องการใช้เพชรกันบ้างนะครับสำหรับเพชรเนี่ย หนึ่ง สอง เอ้ยหนึ่ง หก สิบเอ็ด สิบหก แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะครับจะใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสอง เจ็ด สิบสอง สิบเจ็ด และก็ยี่สิบสองจะใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่สองร้อยนะครับ และที่เหลือจะใช้ สองร้อยห้าสิบ หมดเลยเนาะ แต่ว่าจะพิเศษตรง step ที่ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า เพราะเขาจะการันตีตัวละคร ห้า ดาวแบบไฮไลท์ให้คุณ หนึ่ง ตัว ก็ไปลุ้นเอานะครับว่าจะออกตัวไหนเนาะ ถ้าเกิดเป็น หนึ่งในสองตัวนี้ก็ happy กันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ตัวละครกันบ้างนะครับ ตัวละครใหม่ทั้งสองตัวนะครับ ตัวแรกเนาะ มัตสึโมโตะรันงิคุนะครับ เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดตามที่บอกนะครับ รันงิคุในเวอร์ชันนี้ก็ยังเป็นเผ่ายมทูตเหมือนเดิม เป็นตัวละครสีแดงนะครับ ธาตุสีแดงเป็นสาย skill ซึ่ง เอส พี ของเขาเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสาม ก็สูงใช้ได้เลยนะครับ เป็นผู้สังหารอารันคานะครับ ถ้าไม่ตาย มีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดเหน็บชาได้นะครับ อ่า มีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดเหน็บชาได้ด้วยนะครับสำหรับรันงิคุ ส่วนท่าโจมตีอื่นๆ รวมถึงการโจมตีปกติก็มีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดเหน็บชาเหมือนกันนะครับ ลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ้อ ลืมบอกไป ดีนะ ไอ้นี้คือเขาอัดทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ ยกเว้นถ้าไม่ตาย นะครับ ก็ สบายใจได้สำหรับคนที่ไม่เก่งอังกฤษนะครับ ก็สามารถ ยังดู paper ได้ ปกติยังมาดู พวก อ่า ลิงก์ passive อะไรพวกนี้ ability ได้ปกติไม่ต้องกลัวนะครับ เออ ก็ดีนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษเหมือนกันนะครับ ก็จะได้อธิบายได้อย่างง่ายดายนะครับ เอาละเรามาดู passive กันต่อนะครับ กับเข้าเรื่องกันมานะครับ skill passive ของเขาก็คือทีมปาร์ตี้นะครับ ส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้นะ ถ้าเกิดมีวงเล็บแบบนี้ ฟื้นฟูเลือด เมื่อเข้า field ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บล็อกการหลบหลีกของอารันคานะครับ ดีเหมือนกัน บางตัวเนี่ยอารันคาชอบกระโดดหลบ ไม่ได้กระโดดหลบดิ หลบได้อะนะครับ ไม่ใช่กระโดดหลบนะ ผมพูดผิด แบบ skill ผ่านตัวมันเลยอะแบบมันหลบได้ รันงิคุเขาบล็อกการหลบหลีก ก็คืออารันคาไม่สามารถหลบหลีกได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากในสมัยนี้ เพราะว่าบางดันเริ่มมีแล้วนะครับ มีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดเหน็บชาเองทุกๆห้าวินาทีก็ยืนสวยๆเฉยๆ อีกฝ่ายก็ติดช็อตนะครับ ช็อตเลยจึกๆๆๆดีนะว่าไม่เป็นสถานะน้ำแข็งนะครับ ไม่นั้นติดแข็ง <laughs> เอาล่ะ มา ability กันต่อนะครับ ability ของรันงิคุนะครับ ก็จะมีเพิ่มขอบเขตของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายของ skill ให้คุณอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม hit skill ให้คุณอีกหนึ่งนะครับ ความเสียหายถ้าไม่ตายบวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่ออีกฝ่ายติดช็อตก็ติดเพิ่มไปเลย ห้า วินาที เพิ่มอัตราการสร้างสถานะผิดปกติให้อารันคาสีเขียวได้ง่ายขึ้นนะครับ หลบอยู่เฉินบวกหนึ่งยกเลิกการศัตรูอีกฝ่ายไม่สามารถกาดได้นะครับ แล้วเมื่อเลือดรันงิคุเต็มนะครับ เมื่อเลือดมัตสึโมโตะเต็มเนี่ย ค่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยค่าพลังโจมตีทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ความแรงของการโจมตีปกติ skill และถ้าไม่ตายก็แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่า เด็ดมากๆเลยนะครับเมื่อคุณทิ้งให้เขาเลือดเต็มนะครับต่อให้คุณเลือดลด ถ้าเกิดคุณเลือดลดไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณเข้า field ไปก็จะได้ passive เพิ่มเลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดคุณก็จะกลับมา max นั่นเองนะครับผมไม่ขอพูดในเรื่องสังเวียนนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันหมดและมันก็ ไม่ได้เจาะจงตัวละครสังเวียนอยู่แล้วสำหรับมาซึโมโตะนะครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันว่า gameplay เป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูกันเลย ผมจะไม่เปิดเสียงเขานะสำหรับ gameplay มาซึโมโตะ ก็เดี๋ยวกอก่อน อยู่ช่วงไหนอ่าช่วงนี้ปุ๊บ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับใน YouTube เนี่ยปกติเวลาเคแลบปล่อยมาเนี่ยมันจะมีแปลเป็นภาษาไทยได้เขายกเลิกไปแล้วนะไม่มีภาษาไทยแล้วนะครับเนี่ย อ่าคำบรรยายไม่มีแล้วเห็นไหมเป็นเกาหลีจีนฝรั่งเศสอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ โอเคป่ะ ก็โจมตีปกติก็ไม่ได้แย่นะครับก็ดูดีอยู่เป็นผงปาไปข้างหน้าแต่ว่าเขาใส่ skill ไม่ต้องไปเน้นการโจมตีปกติมากหรอก ถ้าหนึ่ง มันปล่อยกี่ฮิตวะทีเดียวเหรอ ความกว้างผมว่าโอเคนะผมไม่ซีเรียสกับท่าเขาถือว่าโอเคอยู่ เออผมผมชอบท่าหนึ่งนะ อืมผมชอบท่าหนึ่งนะครับถ้าเกิดเขายิงไปแบบนี้แล้วก็ระเบิดตุ้มเลยอันนี้ต้องไปดู gameplay เอ้ยต้องไปลองเล่นเองอีกทีหนึ่งนะครับทำไมถึงบอกต้องลองเล่นเองเพราะว่า monster ที่เราเห็นเนี่ย มันกระจอกเห็นไหมมันโดนทีเดียวก็ตายผมไม่รู้ว่ามันเป็นท่าผลักหรือเป็นท่าที่แบบ ทำ damage ทีเดียวแบบพวกบูโน่อะไรพวกนี้ถ้าเกิดเป็นแบบบูโน่อะไรพวกเนี้ยเป็นแบบลีเย่พวกนี้ ดูดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นท่าที่แบบถลายไล่อ่าถลายไปเนี่ย ผมว่าเฉยๆนะครับก็ต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าดูจากคร่าวๆน่าจะเป็นแบบ บูโน่มั้งนะครับใครมีเสริมก็บอกได้นะครับเห็นไหม มันปล่อยเหมือนบูโน่ปล่อยมังกรอ่ะ ไอ้นี่ปล่อยเป็นหมัด หมัดเสือนะครับเข้าใจอยู่ปีนี้ปีเสือนะครับก็เลยปล่อยเป็นหมัดเสือนะครับเออ ท่าสอง อะไรวะเนี่ย ให้ถุงเงินแล้วก็ระเบิดตุ้ม ถ้าเกิดมันสองชุดก็โอเคนะแบบ เด้งระเบิดตุ้มแล้วจบ ไม่ได้ลากยาวโอเคอยู่ ก็ไม่ได้ดูแย่นะครับ ท่าสอง อ่ะขอดูท่าสองใหม่ ผมอยากรู้ความกว้างอ่ะ ปุ๊บ ก็ไม่ได้กว้างมากเนาะไอตัวตรงนี้ไม่โดน อืมแต่ตรงนี้หายหมด อืมอืม ออก skill ค่อนข้างช้าไปหน่อย ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดมีไอ้เจ้านินจามาอยู่ข้างหลังมันจะโดนหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่โดนก็ซวยไป เพราะว่าท่ามันออกช้าไปนิดหนึ่ง ท่าหนึ่งด้วยนะ ท่าหนึ่งก็ออกช้าไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ช้ามากสำหรับท่าหนึ่ง ท่าสาม ท่าสามโอเคเลย อืม ท่าสามโอเคเลย มาดูท่าไม้ตายกันบ้างนะครับ ยึดก่อน โอ้โห แจกอั่งเปานะครับ เจ๊รวย อ้อ ถ้าไม่ตายมีฟื้นคืนชีพด้วยนะครับ อ่า ผมไม่ได้พูดไปนะครับ ถ้าไม่ตาย ฟื้นคืนชีพได้นะครับ ก็ ตัวละครทั้งหมดเนี่ยจะติดสถานะไอ้ฟื้นคืนชีพนะครับ มันไม่สามารถลบได้นะ ปัจจุบันยังไม่มีอะไรมันลบได้นะครับ ถ้าเกิดมันตาย เกิดตายขึ้นมา เราจะฟื้นคืนชีพมา โดยเลือดเนี่ย เราจะฟื้นกลับมาราวๆอยู่ที่ สามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันฟื้นมากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ประมาณนี้นะครับ ก็โอเค จบไปกับ มัตสึโมโตะรันคิคุนะครับ ตัวต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของลูเคียนะครับ เอาหมวยเล็กของเรานะครับ ก็ จะว่าน่ารักหรือน่าเตะดี <laughs> บูลลี่เด็กนะครับ <laughs> ดูเด็กน้อยมากเลยนะลูเคียนะ <laughs> โอเค เรามาดูสำหรับคุจิกิลูเคียกันนะครับ สำหรับลูเคียเป็นตัวละครยมทูตนะครับ เป็นตัวละครสีส้ม สายโจมตีปกติ ซึ่ง เอ ที เค ถือว่าสูงนะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก เลย นะครับ เออ โจมตีปกติสีส้มอีกแล้วนะครับ ก็สามตู้ติดแล้วเนาะ เคมปาจิ เบียคุยะ แล้วก็ลูเคีย <laughs> เป็นผู้สังหารอรันคานะครับ ตีอรันคาแรงขึ้นเนาะ ถ้าไม่ตายไม่มีอะไรนะครับ สร้างความเสียหายเฉยๆนะครับ ดากอนแดน <laughs> ดากอนแดนนะครับ แล้วก็ ลิงก์ของเขาคือความเสียหายโจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ skill passive ที่เขาได้เขาไม่ติดแช่แข็งนะครับ ไม่ติดแข็ง แล้วก็หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งยกเลิกการศัตรูตัวละครอีฝ่ายไม่สามารถการ์ดการโจมตีระยะไกลได้ก็ถือว่าดีเลย ability ที่เขาได้เนี่ยก็คือเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติให้คุณถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายจาก skill ให้คุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตการโจมตีปกติบวกหนึ่งนะครับ สะท้อนกับสถานะผิดปกติและฟื้นฟู ว้าวเยี่ยม อันนี้ผมชอบนะ อืม auto ได้ดีเลย เป็นสายโจมตีปกตินะครับ ผมว่า ability นี้เนี่ย ใส่กับตัวละครที่โจมตีปกติได้ดีเลยนะ ability นี้นะ เออ เอ้ย ผมว่าเจ๋ง ต้องไปดูกันอีกทีว่าจะเก่งกว่าอุราฮาระหรือเปล่าสำหรับลูเคีย รู้สึกว่าจะ killer เผ่าเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเผ่าเดียวกัน สีเดียวกันด้วยนะครับ เออ ยืดท่าเสริมพลังอ๋อท่าเสริมอ่าท่าสองมี buff นะครับท่าสองมี buff ยืดท่าเสริมพลัง มี super armor โดนตีไม่ล้มไม่ชะงัก ยืดอ่าเพิ่มประสิทธิภาพการเสริมพลัง อ้าว เป็น ability ใหม่นะครับ buff ได้ดีขึ้น ปกติเนี่ย buff นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจในตัวเลขแน่ชัดนะ แต่ว่ามีคนให้ข้อมูลมาว่าการ buff เนี่ย มันจะเพิ่มค่าพลังของเราเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เวลา buff นะ แล้วก็มีเพิ่มประสิทธิภาพของท่าเสริมพลังก็คือ buff ได้โหดขึ้น เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้น มีคนบอกผมว่าอยู่ที่จาก สามสิบสาม นะ จะกลายเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ สามสิบสี่ อ่า สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจในตัวเลขเท่าไหร่นะครับ ใครที่มีข้อมูลแน่ชัด สามารถให้ข้อมูลเสริมได้ในคอมเมนต์นะครับ โจมตีซ้ำในขณะล้มนะครับ ก็ monster เวลามันนอนอยู่เนี่ย เวลาเราตีซ้ำเนี่ยมันตีไม่ได้จากการโจมตีปกตินะครับ การโจมตีจะผ่านไป แต่ถ้าเราอัด skill เนี่ย monster นอนอยู่ก็ยังโดนอยู่นะครับ แต่ว่า ability นี้เนี่ยทำให้การโจมตีปกติมันซ้ำได้ ต่อให้อีกฝ่ายนอนอยู่ก็แล้วตาม เอ้ยก็แล้วแต่นะครับ ความเสียหายของท่าโจมตีของการโจมตีสีน้ำเงิน ก็คือการโจมตีระยะไกลเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคุณสู้สู้แบบกิลความแรงจะเปลี่ยนจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรวม โดยรวมถือว่าดีนะครับ การโจมตีปกตินะครับ ผมว่าน่าสนใจกว่ามัตสึโมโตะนะครับ แต่ใครมีอุราฮาระก็ใช้แทนได้เอาจริงๆนะครับ อุราฮาระผม ห้าทับห้า แล้ว ต่อให้ได้ลูเคียมาก็คงต้องใช้อุราฮาระอยู่ดี เพราะว่าอุราฮาระผมมันฟูนะครับ ฟูมากเลยนะครับ แต่ถ้าได้ลูเคียมาตัวนี้ก็ก็มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าเขาดันกิวเนี่ย ดันกิวเขาโหดกว่าอุราฮาระแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาได้ทั้ง buff ได้ทั้งเพิ่มประสิทธิภาพของ buff อีก แล้วก็สู้แบบกิวแรงขึ้นอีกนะครับ ก็เจ๋งแถมสะท้อนสถานที่ปกติได้ด้วยนะครับ เก่งนะ ผมมองว่าเก่ง เออ แล้วผมเชื่อว่าตัวละครตีตีปกติอนาคตข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะมีแบบนี้มาอีก <laughs> ทั้งเพิ่มประสิทธิภาพ ทั้งสะท้อนการฟื้นฟู ไอ้สะท้อนสถานที่ปกติ ผมเชื่อว่าอนาคตน่าจะมีอีกนะครับ รอดูกันนะครับ รอดูกันต่อไปนะครับ ก็ตามที่บอกเข้าสู่ปีนี้เนี่ย ability โกงๆเริ่มมาเยอะ ความแรงเริ่มมาเยอะนะครับ ก็บอกแล้วว่ามันเป็นบีบเบฟแรงนะครับ ปีนี้ <laughs> เน้นแรงนะครับ เน้นแรง โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเหมือนเดิมนะครับไปดูอาหมวยหน่อยทำไมไม่ใส่กีบเผามาสวยๆงามๆเซ็กซี่ แต่นี้เป็นอาหมวยตัวเล็กๆ ก็เข้ากับเธอดีนะครับ ทำมาตลกดี <laughs> น่ารักดีนะครับ มา ไปดู gameplay กัน เขาถืออะไรวะเนี่ย <laughs> เขาเรียกอะไรโคมเหรอ เออเอ้ยแต่ถ้าตีปกติมันดูแปลกๆอ่ะ มันดูไม่ค่อย มันดูไม่ค่อยดีเลยว่ะ ดูไหม ตีเร็วอยู่นะ ออกกว้างอยู่นะครับ การโจมตีปกติดูกว้างอยู่ มันเป็นลูกกลมๆนึกว่าจะไม่กว้าง ก็กว้างอยู่นะ เออ skill หนึ่ง skill หนึ่งไม่ต้องสนใจนะครับ มาดูนี่ skill สอง อ่า skill สองเข้มขึ้นด้วยนะ สีเนี่ย ปึ๊บ บับนะครับ เออ skill สอง เราไม่ต้องสนใจเรื่องแอนิเมชัน skill หรอก เราสนใจแค่ผลของมันก็พอสำหรับ skill สอง skill สาม <laughs> มีแชปปี้ด้วยนะครับ ก็เข้ากับเธอดีนะครับ <laughs> โอเค ดูถ้าไม่ตายกันนะครับ Dragon Dance เออ ตามชื่อ เดี๋ยวทำไมมังกรหน้าตามันมูมี่อะ <laughs> เอ้ย ตลกว่ะ ลูเคียมาขายขำนะครับ เออ ก็ไม่มีอะไรตัวนี้นะครับ สำหรับสำหรับ skill เน้นแค่ท่าสอง ท่าอื่นไม่ต้องสนใจเลยนะครับ ก็หมวยเล็ก หมวยใหญ่นะครับ <laughs> สาวเซ็กซี่ก็มัตสึโมโตะนะครับ สาวน่ารักนะครับ อ่า เด็กน้อยหน่อยก็ลูเคียนะครับ อ่า มัตสึโมโตะหรือมัตสึโมโตะนะครับ โตจริงๆนะครับ แล้วก็ลูเคีย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ gameplay นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้แยกแล้วค่อยมาสรุปกันนะครับ สำหรับตู้หลักเนาะ ก็จบกันไปก่อน เราไปดูตู้แยกกันต่อนะครับ สำหรับตู้แยกนะครับ หลังจากวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ บ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับ ตู้แยกตู้แรกมัตสึโมโตะรันงิคุก็จะเข้ามานะครับ ตู้นี้เป็นตัวละครเทศกาลเหมือนกัน โอ้โห ลิลูกะ เห็นแล้วซื้อเลย เห็นนะครับ <laughs> หลอนมากนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีลิลูกะเนมุตัวนี้เก่งนะ สีเขียว แล้วก็ลิซ่าลิซ่านะครับ แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้ ดับน้ำหอมสีส้มได้นะครับ เธอใช้ได้เลยนะครับ ก็เก่งอยู่ในใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับตัวละครที่มันค่อนข้างใหม่นะครับสำหรับลิซ่าเนาะส่วนมัตสึโมโตะก็พูดไปแล้วนะครับ แล้วก็เลทการได้ห้าดาวเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเลย ทุก step นะครับ โอกาสได้ไฮไลท์อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลุด rate อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใน step ที่ หนึ่ง กับ หก แล้วก็ สอง กับ เจ็ด ใช้ สองร้อย ลูกแก้ววิญญาณ และที่เหลือ สองร้อยห้าสิบ หมดนะครับ พิเศษการันตี ห้า ดาวอยู่ที่ หนึ่ง กับ สิบ เอ้ย ห้า กับ สิบ นะครับ พูดผิด ห้า กับ สิบ นะครับ การันตี ห้า ดาว แต่เขาไม่ได้บอกการันตีไฮไลท์นะครับ เพราะฉะนั้นก็เสี่ยงดวงเอาว่าจะออกไฮไลท์สีตัวนี้ หรือว่าจะหลุด rate นะครับ โอเค ไปดูตู้แยกตู้สุดท้ายก็คือตู้แยกของลูเคียนะครับ rate เท่ากันนะครับ ตามที่บอกไปข้างต้นข้างบนนะครับ แตกต่างกันแค่ตัวละครนะครับ ตัวละครก็จะเป็น ลอรี่นะครับ มัตสึโมโตะคริสต์มาส แล้วก็ อุโนฮานะเลสึจากซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ดีนะครับ drop น้ำหอมได้ gameplay ก็ดีนะครับ แล้วก็ เซ็กซี่ โมเดลสวยนะครับ โมเดลสวยมาก อุโนฮานะนะครับ ตัวอื่นก็เล่นได้นะครับ พอเล่นได้ ลอรี่เอาไปผ่านหอคอยได้ นั่นคือหน้าที่ของเธอนะครับ ส่วนมัตสึโมโตะก็ อืม เล่นได้แล้วก็หอคอยนะครับ แต่ปกติเฝ้าคลังนะครับ เฝ้าคลังนานมาก มัตสึโมโตะผมปีหนึ่งใช้ไม่ถึงห้ารอบด้วยมั้ง มัตสึโมโตะผมนะ เออ <laughs> พระแม่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตู้แยกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปตู้รวมกันนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ ผมแนะนำให้เปิดตู้รวมมากกว่าตู้แยกนะครับ อืม ผมอยากแนะนำให้เปิดตู้รวมมากกว่านะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่ามองยังไงเนาะแต่ผมว่าตู้รวมเนี่ยเรทมันดีกว่า นะครับ ตู้นี้น่าเปิดไหมก็ ก็น่าเปิดระดับหนึ่งนะครับ อืม น่าเปิดระดับหนึ่งเพราะว่ามันเก่งสำหรับลูเคียนะครับ ถามว่าน่าเปิดอยู่ไหมก็น่าเปิดอยู่นะครับ ลูเคียเก่ง มาซึโมโตะก็ไม่ได้แย่แต่ว่าไม่ได้ว้าวเท่าลูเคีย เพราะว่าลูเคียมัน ดูดีนะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวละครเก่งๆในดันกิวก็มาซึโมโตะเอ้ยลูเคียก็ตอบโจทย์คุณ อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ความน่าเปิดก็คือมัน มันใช้ได้มันเก่งนะครับ แต่ว่า มันไม่ใช่ limited นะครับ ก็หักลบความน่าเปิดไปเหมือนกัน ไม่ใช่ limited ออกจากตัวพิเศษได้ แต่ไม่ออกจากตัวปกตินะครับ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ แล้วก็ รอเวลาผ่านไปสักประมาณครึ่งปี เดี๋ยวเขาก็ไปร่วม ไปร่วมหลังตู้แล้วนะ อืม ประมาณนั้นประมาณครึ่งปีนะครับ ประมาณนั้น อืม ประมาณเดือนเดือนเจ็ดเดือนหกเดือนเจ็ด นะครับ ก็น่าจะเริ่มไปอยู่หลังตู้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครไม่รีบก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ นะครับ ถ้าเกิดถามผมว่าเปิดดีไหมครับ ก็ แนะนำให้ดูคลิป <laughs> ฟัง ฟังช่วงแรกนะครับ ที่ผมอธิบายไปอ่ะ ถ้าเกิดมันถูกใจคุณ ที่ผมอธิบายไปอ่ะ มันถูกใจคุณ รู้สึกว่ามันเก่ง มันน่าโดน ก็เปิดนะครับ แต่รู้สึกว่าเฉยๆ ก็ไม่ต้องเปิดนะครับ โดยส่วนตัวของผม ดูก่อนนะครับ ขอเวลาดูก่อน ไม่แน่ อาจจะเปิด แต่ถ้าเกิดผมเปิด ผมเปิดไม่เกินสอง step นะครับ ตามที่บอก เพราะว่าเขาไม่ใช่ limited และผมก็ไม่ได้ให้ค่าอะไรเขาเยอะขนาดนั้นนะครับ ผมว่า แค่หนึ่งถึงสองก็พอ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับ เอาแค่หนึ่งถึงสองพอ สำหรับผมนะ เพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันว่าแต่ละตัวที่ว่ามาเนี่ย มันน่าสนใจไหม ความสามารถของมัน มันน่าสนใจไหม เกมพง gameplay ก็เปิดให้ดูแล้ว มันน่าสนใจไหมว่าอยากได้หรือเปล่า หรือไม่ก็คุณไปรอดูหน้างานอีกทีนึง ไปกด gameplay ลองเล่นดู ตอนตู้มา ลองทดลองเล่นดูว่า มันน่าสนใจไหมนะครับ ถ้าเกิดมันน่าสนใจก็เปิดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแค่ อธิบายเฉยๆนะครับไม่ใช่เป็นคลิปชี้เป้าให้เปิดหรือไม่เปิดแต่อย่างใดนะครับถามว่าน่าสนใจไหมก็น่าสนใจ นะครับเพราะว่าผมชอบลูเคียด้วยนะครับมัน ดูน่ารักดีนะครับเออ ตัวละครตัวนี้ผมชอบนะครับแล้วก็หลายตัวผมก็ชอบเหมือนกันนะครับอืมสามตัวนี้ก็เยี่ยมเหมือนกัน <laughs> นะครับอ่าอยู่ที่ว่าคุณชอบหรือเปล่านะครับชอบในที่นี้คือความหมายรวมๆนะ ชอบในความเก่งชอบในตัวละครชอบใน gameplay นะครับชอบในความสามารถนะครับไม่ใช่ว่าแค่ชอบตัวละครอย่างเดียว เนาะถ้าเกิดคุณดูแล้วที่ผมว่ามาเนี่ยมันถูกใจ มันเก่งมันโดนตัวละครตัวนี้สวยเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่อยากได้ก็ทำตามใจที่คุณต้องการ นะครับแต่ ทางที่ดีเหลือเพชรไว้ด้วยก็ดีนะครับอย่าเพิ่งไปทุ่มหมด หน้าตัก นะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตู้นี้ก็ประมาณนี้ผมคงไม่ให้คะแนนนะครับว่าตู้นี้ความน่าเปิดเท่าไหร่หรือยังไงนะเพราะว่าผมใช้ความรู้สึกนะครับผมไม่เก่งพอที่จะสามารถวัดชี้คะแนนให้ได้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าคะแนนเนี่ย จะเอามาจากอะไรนะครับค่าความเสถียรของคะแนนของผมมันคืออะไรนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมรีวิวตัวละครถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ผมชอบให้คะแนนแล้วหลังๆผมไม่ให้แล้วเพราะรู้สึกว่ามันผันผวนมั่วซั่วเหลือเกินคะแนนผมอะนะครับผมก็จะบอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับเก่งไม่เก่งผมบอกได้แค่นั้นนะครับเก่งไม่เก่งแค่นั้นนะครับดีไม่ดีว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าแล้วแต่บางคนเลยอย่างเช่นผมตัวเยอะ อ่ะมีตัวละครใช้ทดแทนหอคอยได้ไอตัวที่มีประโยชน์ของท่านอาจจะไม่มีประโยชน์ของผมก็เป็นได้ นะครับ <laughs> เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ ลองตัดสินใจดูนะครับทุกคนจะพูดยังไงคนที่ตัดสินใจเพชรอยู่ที่มือของคุณนะครับเขาอาจจะแนะนำคุณว่าเปิดเลยน้อง โดนตัวนี้ แต่คุณเปิดไม่ได้ คนที่พูดผมที่พูดบอกคุณไปผมไม่รับรู้นะ <laughs> ผมไม่รับรู้นะครับว่าคุณจะได้หรือไม่ได้คุณจะเสียมากเท่าไหร่ผมอาจจะแสดงความคิดเห็นว่าเสียใจมากเสียใจด้วยครับอ่ะก็ได้แค่นั้นผมก็ได้แค่แสดงความเสียใจให้คุณด้วยผมไม่ได้ร่วมเสียเพชรเหมือนคุณเพราะฉะนั้นจะใช้เพชร คิดดีๆนะครับไม่ใช่บอกว่าไม่ต้องเปิดนะตัวนี้ถ้าเกิดอยากเปิดก็เปิดเพราะว่าตัวผมก็หวั่นไหวเหมือนกันนะครับเออน่ารักดีแล้วก็เก่งด้วยนะครับเรื่องความเก่งมุมมองของผมเก่งแน่นอนลูเคียแต่ถ้าคุณมีตัวอื่นที่สามารถใช้ทดแทนอุราฮาระอะไรพวกนี้มันอาจจะอ่อนกว่ากันแต่อาจจะไม่ได้มากมายขนาดนั้นมันสามารถใช้แทนได้ ก็ จะมองข้ามก็สิทธิ์ของคุณ นะครับสามารถมองข้ามได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตู้นี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันสามารถพูดได้ต่อยาวๆเลยในเรื่องของเรื่องตู้เนี่ย แต่ทิ้งไว้แค่นี้แหละนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะครับ ถ้าเกิดผมเปิดตู้นี้ สอง step อะไม่มั่นใจว่าจะทำคลิปหรือเปล่านะครับ อาจจะไม่ทำอาจจะลงชุมชนว่าเฮ้ยผมเปิดทีเดียวได้สองตัวอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับ รอดูกันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดได้มาก็เดี๋ยวมีรีวิวแน่นอนนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ ใครที่อยากจะ donate อยากจะ support ให้ผมก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างเพื่อ donate ให้ผมได้เลยนะครับ คลิกแสดงเพิ่มเติมแล้วก็ไปที่ donate นะครับ หรือใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อยากดูข้อมูลอะไรเพิ่มเติม คลิกแสดงเพิ่มเติมข้างล่างแล้วก็ไปดูได้เลยสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็มีแฟนเพจ Facebook ด้วยไปกดติดตามซะเพื่อที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรกันก็ได้ หรือว่าติดตามข่าวสารในนั้นก็ได้ นะครับ โอเค ไปก่อนละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ